สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ มาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ มื้อนี้ก็มาเจอกันกับน้ำค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้เป็นวันที่ 22 เดือนธันวาเนาะค่ะ อีก 2 มื้อก็จะถึงคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่น้ำลาออกจากงานเนาะค่ะเนาะ ยายเหม่งเลยบอกว่า เนื่องจากน้ำหางานแล้วค่ะเพื่อนๆ ยายเหม่งเลยบอกว่าถ้าหางานบ่ได้อีหลีกะ ยายเหม่งจะให้น้ำมาเฮ็ดงานซอยเนาะค่ะเนาะ ก็คือมาซอยงานลาวในการเป็นกรรมกรเนาะค่ะเนาะ <laughs> น้ำเลยบอกว่าอีหลีบ่ ว่าซั่น ตะกี้น้ำเคยขอยายเหม่งเนาะค่ะเนาะว่าให้จ้างน้ำซะ ให้จ้างน้ำมาเฮ็ดนำจั่งซี้นะ ยายเหม่งเลยบอกว่าบ่อยากให้ผู้หญิงมาเฮ็ด ย้านมันหลายๆ อย่างเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งเขาถือ ฝรั่ง ผู้หญิงเขาเจ้าบ่ค่อยเฮ็ดงานก่อสร้างกันเนาะค่ะเนาะ ยายเหม่งเลยบอกว่าบ่เฮ็ดละ ว่าซั่นเด้ บัดนี้น้ำเลยตกงานเนาะค่ะเนาะ น้ำตกงานแล้วหางานยากนะเพื่อนๆ นี่ยายเหม่ง หางานยากเด้เพื่อนๆ บัดนี้ยายเหม่งเลยบอกว่าให้มาซอยงานเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ปีหน้าปีใหม่นี่ก็จั่งค่อยว่ากันว่าจะเอาจั่งใด ว่าจะให้น้ำเป็นหุ้นส่วนหรือว่าจะให้น้ำเป็นเงินเดือนเนาะค่ะเนาะ เอา จั่งใด๋น้ำจะคุยกับเพื่อนๆ ใหม่อีกเทื่อเด้อค่ะเด้อ พ่อใหญ่เหม่งลาวบ่มักให้น้ำเฮ็ดวิดีโอเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆ บ่าย 3 กว่าๆ เนาะค่ะ น้ำออกมาจากหม่อง จากที่ทำงานเนาะค่ะเนาะ <laughs> ตั้งจักบึดกันค่ะเพื่อนๆ เอาตั้งก็บ่ได้ โอ้ยเนาะ ตอนนี้มาอยู่ไปรษณีย์เนาะค่ะ ตอนนี้นะมาอยู่ไปรษณีย์เนาะค่ะ พ่อใหญ่เหม่งไปเอาของ เนื่องจากซื้อของขวัญให้ลูกผ่านไปรษณีย์เนาะค่ะ ลูกๆ น้ำอยากได้โทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ ที่ย่าน่ะขอโทรศัพท์ โนเอนี่เขียนลิสต์ไปขอซานตาคลอสว่าอยากได้โทรศัพท์ ลูกชายน้ำเขียนลิสต์ค่อนข้างหลายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาก็เลือกเอาสองสามอย่างเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เอาหลาย ปีนี้บ่เอาหลายเนาะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าน้ำก็ตกงานเนาะ พ่อใหญ่เหม่งลาวไปเอาอยู่ค่ะ ตอนมื้อนี้เลิกงานเร็วได้เพื่อนๆ ตอนนี้บ่าย 3 โมง 20 เอาของขวัญเสร็จน้ำก็จะไปห่อของขวัญแล้วก็ไปเสื่อง แล้วก็วันที่ 24 เนาะค่ะ วันที่ 24 คือเป็นมื้อกินของคนนับถือศาสนาคริสต์เนาะเพื่อนๆ น้ำนี่กับยายเหม่งได้จองโรงแรมไว้เนาะค่ะ ปีนี้บ่ได้กินคือตามปกติจะกินอยู่บ้านแม่นบ่ค่ะ บัดนี้พี่สาวยายเหม่งเพิ่นอยาก พวกน้ำเองก็อยากไปจัดหม่องอื่น บ่อยากจัดอยู่บ้านเนาะค่ะ เพราะว่าบ่ค่อยอยาก จริงๆ แล้วบ่ค่อยอยากจัดดอกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าย่าก็เพิ่งเสียเนาะ ยายเหม่งลาวบ่ค่อยอยากจัดปานใด แต่ว่าพอดีพี่สาวยายเหม่งลาวจองโรงแรมไว้ บ่ไกลหลายขับรถประมาณเกือบชั่วโมงกว่าๆเนาะค่ะ ก็เลยสิไปจัดงานคริสต์มาสอยู่ที่โรงแรมเป็นหม่องเล่นสกีเนาะค่ะ ลูกๆนี่ก็น้ำพวกน้ำก็ได้ซื้อ เขาเอิ้นว่าซื้อคอร์สให้ลูกไปเล่นสกีตลอดทั้งมื้อเนาะค่ะน้ำเองบ่เล่นยายเหม่งเองก็บ่เล่นเนาะค่ะเพราะยายเหม่งเลา ปวดขาปวดหลังปวดโตเนาะค่ะเนาะเนื่องจากประสบอุบัติเหตุตอนที่ย่าเสียเนาะค่ะเนาะ พี่สาวยายเหม่งจะไปสกีประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็น้ำเองก็สิ กินกาแฟกินหยังทาไปจั่งซี้นะ <laughs> แล้วก็ตอนแลงก็จะจัด งานคริสต์มาสโดยที่ได้สั่งจองร้านอาหารไว้เนาะค่ะเนาะ เสร็จจากนั้นก็จะนอน อยู่โรงแรม นอนอยู่โรงแรมแล้วก็ ก็บ่ทันได้ วางแผนไว้ก็ว่าจะให้ ของขวัญลูกจั่งใดเนาะค่ะ <laughs> เพราะว่าบ่เคยจัดนอกสถานที่จั่งซี้จักเทื่อก็เลยจะ เดี๋ยวจะ เคลียร์กับพ่อใหญ่เหม่งอีกเทื่อหนึ่งว่าจะให้ของขวัญลูกจั่งใดเพราะปกติเราต้องให้ ตอนเช้าของวันที่ 25เนาะค่ะนะคือกินเสร็จวันที่ 24นี่ตอนเช้านี่ของขวัญก็จะอยู่ใต้ต้นคริสต์มาสแต่บัดนี้นำก็บ่รู้ว่าจะมีต้นคริสต์มาสให้บ่หรือว่าเขาจะมาวางไว้ใต้อิหยังก็นำก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะจะสิเฮ็ดจั่งใด บ่ทันได้วางแผนบ่ทันได้รู้อิหยังกันเลยเนาะค่ะมื้ออื่นนี่ก็สิพาลูกๆไปตัดผมเตรียมเสื้อผงเสื้อผ้าไปงานคริสต์มาสก็เป็นงานปีละเทื่อเนาะค่ะเนาะเราก็ต้องแต่ง ตัวสวยน้ำเองก็ต้องไปย้อมผมเนาะค่ะ ย้อมผมซื้อเสื้อผ้าใหม่ ต้อนรับคริสต์มาสแล้วก็ ปีใหม่พร้อมเนาะค่ะเนาะอ้าว จั่งใดก็น้ำจะบ่ได้เฮ็ด <laughs> วิดีโอการห่อของขวัญอิหยังนะคะเพราะว่าลูกๆน้ำบางเทื่อเขาเจ้าก็มาเบิ่ง วิดีโอเดี๋ยวเขาจะบ่ได้เชื่อว่า ซานตาคลอสให้ของขวัญเนาะค่ะเนาะแต่ที่ย่าน่ะรู้แล้วล่ะค่ะว่าบ่แม่นซานตาคลอสให้ของขวัญเป็นพ่อกับแม่ซื้อให้แต่ว่าเขาก็บ่ได้บอกน้องดอกค่ะ ให้น้องเชื่อไปก่อนอีกจักปีสองปีน้องเซาเชื่อก็จั่งค่อยว่ากันอีกเทื่อเนาะค่ะเนาะอ้าวจั่งใดก็เดี๋ยวมาพ้อกันอีกเทื่อค่ะเพื่อนๆ เอาค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็6:20เนาะค่ะตอนนี้ก็มาอยู่บ้านเนาะค่ะบ้านพ่อใหญ่เหม่ง ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่บ้านบ่ได้ย้ายมาอยู่บ้านพ่อใหญ่เหม่งค่ะตอนนี้ก็มาอยู่บ้านพ่อใหญ่เหม่งตอน ก็มีโครงการว่าจะ บอกเลิกสัญญาเช่าแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เบื่อเจ้าของบ้านเนาะค่ะเนาะเบื่อเจ้าของบ้าน แล้วก็น้ำกินข้าวเรียบร้อยแล้วลูกๆบ่ทันได้กินเพราะว่า เนื่องจากว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายในการเรียนหนังสือ แล้วก็มื้ออื่นก็ปิดเทอมเนาะค่ะปิดเทอมของ ช่วงคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะแล้วก็ โรงเรียนเขาเจ้าก็จัด การกินบุฟเฟต์การจัดเลี้ยงกันนะเนาะค่ะลูกๆน้ำก็กินแบบอิ่มหมีพี่มันก็บ่อยากข้าวแลงกันเนาะค่ะแต่ว่าน้ำกับยายเมฆนี่ก็หิวข้าว หิวข้าวก็เลยซื้อสเต็กมาเฮ็ดกินกันเนาะค่ะก็เลยกินเรียบร้อยแล้วค่ะ กับ ตับห่าน ฝรั่งเศสเขาจะเรียกว่าฟัวกราเนาะค่ะเนาะ ก็กินไปแล้ว กินก่อนคริสต์มาสอีกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิเว้าหยังอีก ก็ตอนนี้ มื้อนี้เป็นวันศุกร์นะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำนี่ก็ย้อมผมเด้ เห็นดำๆจั่งซี้ก็ย้อมผม ย้อมผม ปิดผมขาวไว้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นเป็นวันที่ 23 วันที่ 23 นี่พวกน้ำจะไปหาซื้อเสื้อผ้า พาโนยไปตัดผม ไปหาซื้อเสื้อผ้า แล้วก็เตรียมตัวไปงานเลี้ยงคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะค่ะ ว่าพวกน้ำบ่ได้จัดอยู่ที่บ้าน ก็คือไปจัดอยู่โรงแรมเนาะค่ะ แล้วก็น้ำจะไปหาซื้อเสื้อผ้าใหม่ เพื่อที่จะจัดงานคริสต์มาสเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำใส่แต่เสื้อผ้าแบบเก่าๆที่มีอยู่ในตู้น่ะเป็นทุกปีเนาะค่ะเนาะ แทบจะบ่ได้ซื้อใหม่เลย มีซื้อใหม่อยู่ปีเดียว จัดกับย่าเนาะค่ะ เสื้อสีดำ จัดกับย่าแล้ว แต่ว่ามันเป็นคอเปิดน่ะ น้ำบ่ค่อยมักปานใด มันหนาวเนาะ <laughs> ก็เลยจะไปหาซื้อเสื้อตัวใหม่ ชุดใหม่เนาะค่ะเนาะ จักสิถูกใจพอปานใดเนาะ น้ำเป็นคนที่เลือกของค่อนข้างยากเนาะค่ะเนาะ เอ้า บัดนี้น้ำก็ย้อมผม เบิ่งมือก็ยังสุด เบิ่งสุด บ้านนี้บ่ต้องเว้าถึงนะคะ รกหลาย เว้าฮอดไส น้ำนี่ก็ย้อมผมเสร็จก็สิไปอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จก็สิเตรียมตัวนอนเนาะค่ะ ว่าจะเฮ็ดเล็บ ว่าจะทาเล็บก็จักสิได้ทาบ่ได้ทา ถ้าได้ทาน้ำจะอัปเดตให้เบิ่งมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ <laughs> แล้วก็จั่งใดน้ำก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพนะคะเนาะ เอ้ย ลืมบอกไปว่าบ้านหลังนี้สิ้นสุดสัญญาเช่าเนาะค่ะ พวกน้ำขอเลิกเช่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเบื่อเจ้าของบ้านเต็มทนแล้ว ถ้าถึงเดือน พวกน้ำย้ายมาอยู่นี่ตั้งตอนเดือนมีนาเนาะค่ะ ถ้าถึงเดือน 15 มีนานี่ก็คือ 2 ปี พวกน้ำก็จะออกก่อน พวกน้ำจะออกเดือนกุมภา ต้นเดือนกุมภาก็จะออกเนาะค่ะ แล้วก็เป็นย้ายไปอยู่บ้านหลังนั้น แล้วอุปกรณ์การก่อสร้างของพ่อใหญ่เหม่งกะ พวกน้ำได้เช่าโกดังไว้แล้วเนาะค่ะ ได้เช่าโกดังไว้แล้วเพื่อเก็บของที่ใส่ในการก่อสร้างเนาะค่ะ เพราะอุปกรณ์มันหลายเนาะเพื่อนๆ เช่าโกดังเรียบร้อย เฮ็ดสัญญาเช่าเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ กะจะย้ายเดือนมกราตลอดเดือนเลย ก็คือจะย้ายของไปโกดังเนาะค่ะ แล้วก็จะย้ายพวกอิหยังที่เป็นเครื่องนอนอิหยังก็ไปไว้บ้านที่ย่าเคยอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็จะไปบูรณะบ้านหลังนั้นตอนช่วงปีใหม่ก็จะไปอยู่บ้านหลังนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็จะไปทำความสะอาด ไปอยู่ ไป ต้องไปทำความสะอาดล่ะค่ะเพื่อนๆ ต้องไปเก็บของของย่าที่แบบบ่ได้ใช้อิหยังซี้ก็ออกไปเนาะค่ะเนาะ นั่นละ จั่งใดน้องอำจะอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ จั่งใดบัดนี้น้ำก็สิขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้ แล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เบิ่งสี เต็มเลย งานก่อสร้างนะเพื่อนๆ บ๊ายบาย